บัดนี้ ขอสาธุยกเรื่อง ตามเรื่องนิทานแฝงภาคแสดงบทก่อนกันต่อไปเจ้าทางนาสองยายตาเตรียมพร้อมที่เดินทางดันดงตัดสินใจลงกรุงสัมภาระเครื่องตอนมาโฮมทอนเจ้ากายกอง ของฝากจากพี่น้องกันหลายหลากหน้าประการพนะไม่ใหญ่จากก็สารจากของกินหาบจนวินเสียสายหมายสถานีต้นเมืองอุบลรถไฟลองจนหลังกองของน้องได้โห่ห้องว่าปวดเอว เสียงของใสสว่างแล้วแจ้งซองอรุณโนเมื่อยโคเต้าใจ หอดสถานีแล้ว ฟังเสียงแซวแซวจนสถานีเมืองอุบลไปซื้อตัวแล้วขึ้นขี่ได้6 โมงพอดีรถไฟเปิดบทห้องขบวนเคลื่อนเจ้าไต่ลางยินแต่เสียงเปียงปังกันล้างลั่นเป็นจังหวะอินเตอร์เนียก็เลยขับกันเลียงเดียวเจ้าพาใหญ่ พากันเซลเซลห้องน้ำกันเป็นตานายนั่นเป็นเสียงคนขายข้าวหมูแดงน้ำส้มกันนมห่อนอยู่รถไฟ ขบวนรถเคลื่อนย้ายศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดกระทรวงเซลคนห้องจะขายของขายสมขนมปังบะหมี่รถไฟจอดสถานีเศร้ากันเติมแน่งน้อยตาละหอยกับห้องหวานแถวที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านเขมรอยู่ดอกผลไทยเนียงบองภาษาเลี้ยวพอหัวไปกันเสียงเว้า อีกบ่ทัน พอเข้าก็เลยไปถึงเท่าสถานีลำปลายมาถึงโคราชเขตเบื้องกะเมืองบ้านแม่ยาโม ประวัติศาสตร์จารึกไว้อย่างโกโกคนย่อยกสรรเสริญเก่งเหลือเกินคนยิงโมโหศัตรูให้หนีภัย จนชาวไทยทั้งค่ายรู้จักดีทวนที่เอิ้นว่าท้าวสุรานารีอนุสรณ์รอบปั้นอนุสรณ์รูปปั้นก็มีไว้ซื่นซุ่มคิดจักไปกราบก้มคนเขาว่าอยู่กลางเมืองน้อยหนึ่งเสียงสัญญาณบูดรถไฟกันดังก้องยินแต่เสียงสะเทือนห้องตึงตังแล้วเคลื่อนที่รีบมานั่งเต้าใจมียาเดแขนออกปองเยี่ยมระวังไว้อย่าสะเพอ อย่าชะโงกชะเง้อคอสิขาดจะหลุดหาย สองตาใหญ่จอเจดอกส่องแลเจ้าขวาซ้าย บ่อยากอายเอามือซี้เบิ่งยายมีต้นไม้แลน ยายมีเห็นแท้แลกันเด้อแล้วซื่นสะอ่อน เหลียวเบิ่งสองคือจังอยากเสียนฟ้อน ตัวโลดอ่อนกะใจอกจิตไปเห็นความทุกข์ฟังสิเจอดอกทางหน้า บ่เคยมาไกลบ้านไร้สถานท้องที่ ทุกข์คักๆ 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 เสียงรถไฟมันรถดังจังสีสะอ่อน โอ้โห เมื่อย เมื่อยมัน เมื่อยมัน โอ้ยน้อ ในตอนนี้ละสองฝ่ายทางมีแต่บ่อนโกโก้เดียรดาษนั้นภูเขาเป็นลำเนาดงดอนกันยอกคอนบ่อนสูงคอย บางเป็นดอยตันนาผางามๆ ตั้งตระหง่านภูเขาลาดรถแล่นผ่านเที่ยวแต่สองขอบข้างสวยสล่างบัดลำมอง คิดหน้าพี่น้องผู้ของเกี่ยวสัมพันธ์ อยากให้เห็นนำกันจังแม่นมันดอกสวยโก กลับคืนเมือซาสิไปคุยโม้ให้คนฟังอย่างเต็มที่ บัดนี้รถแล่นถึงภาคี เห็นแต่ภูครึ่งหนึ่งกันเลี้ยวโค้งบัดด้วยครึ่ง โอ้ย ทั้งเราเจ็ดสะอื้นเอื้อเอาดอกข้าวหลังข้าวลูกยังอยู่นำกันนี่อยู่เฮือนดอกหอมทอน บัดนี้จรไปคนกำตกละกำฟันฟ้า ซ้ำลูกนกลูกกาพากันหาต่อสู้บ่มีหูระวังโจร จากรถไฟพันพ้นบ่อนใดแน่ได้แวะพักทราบประจักษ์ว่าในใจดอกเขตไทยนั้นเสียงเว้า แสงตะวันกะสูญเศร้า เตียนนครกะค่อยค่ำ ทางรถไฟกะเจ้านำควรกะมงเลงห่อบ่รอซาเจ้าด่วนไว้ อยุธยาแล้วก็ได้เบียดใส่บางพระอินทร์ หูได้ยินเสียงไทยดอกภาคกลางเจ้าเขาเน้น เว้าบ่เป็นกะใจน้อยสิจ้าจ้าบ่น่าเบิ่ง บัดนี้รถแล่นถึงหัวลำโพงใหญ่กว้าง เมืองหลวงตั้งฝั่งนคร สองตาใหญ่ใจบ่ฮ้อนบ่ฮู้แฮงหนสิไป จักว่าไทยกับเจ๊กกะบูดนำบ่เป็นซ้ำ จังแม่นกำสองเฒ่าไทยเฮาบ่ฮู้ที่คักดะเด้อยายมีคอยเลิศมืดแปดด้าน จักสิต้านว่าจังใด ยายมีเอ้ย คิดบ่ออกซอกบ่ได้ งงปานไก่ถืกเขาตี ของกับลงลังนั่งบ่เป็นได้ยืนเซอ เอาละเด้อสองเฒ่าทรงเหงาบ่เข้าท่า ยืนนี่เกื้องเรื่องลา เหลียวเบิ่งหน้าเฒ่านั้นรถคือดามเจ้าดังกัน ซุมแท็กซี่หมู่นั้นบัดมากล่าวสู้สีไปในดี คนหลวงกันบอกมาสิพาย้าย ใบเอาของเราดึงซ้ำหัวถลำลมจีดี นิสัยเสียสัวมาปีว่าสิด่ากับปัดย่านเขาสิให้กับพ้องกัน ทั้งเราคิดสะปั้นหลักป้อยด่าอยู่ในใจ บอกความในเขาฟังสู่ประการดอกโจรสิ้น บอกว่าลูกของผมได้มาส่งสินสร้างเรียนหนังสืออยู่เขตที่กำฝั่งธนบุรี พาพ่อหาแน่ทอนดอกเงินจ้างพ่อกะมี ก็เลยขี่แท็กซี่เขาก็แล่นดอกพาหาพะนะพ่อใหญ่วาสนาศีลกันจึงดุงดันไปเห็นหัว ทราบว่าตัวลูกหลามหาแดงลูกแก้วพ่อโซกกระดัดกระดอสิเป็นขันท่านเจ้าคุณ เหลียวบางคนแตกอยู่เป็นวุ่นวุ่น ขึ้นไปนั่งเทิงกุฏิเฒ่ายายมีเอ้ย เฮาบ่ง่วมเหงาแล้วคราวนี้ โชคเฮามีจังสิได้พ้อหน้าบุตรตาที่คิดฮอด เฮามาจอดพักเล่นศาลาน้อยจังค่อยไป ยายมีเอ้ย ในตอนนี้คือสิขึ้นบ่ได้ คนกะอังเต็มกุฏิ คนนี้เบาบางจังย่างไปต่อนอเฒ่า ในตอนนั้นสามเณรก็มาเว้าถามข่าวอยากฮู้ข่าว คือจังเสียงเว้าเล่า เณรก็คิดอยากฮู้จึงถามไว้เจ้าไรเรียง พ่อใหญ่สาบอกตลอดเจียงว่าพ่ออยู่เมืองอุบลมาสองคนหวังที่ยามเปิ้นมหาแดงท่าน พ่อขอวานเณรลาบอกมาหาให้พ่อแน่ บอกว่าพ่อกับแม่จากอุบลมาฮอดแล้ว ให้มาต้อนเจ้ารับของ ในตอนนั้นเณรกะเบ็ดใส่ห้องนของท่านมหาแดงสองเฒ่าแยงน้ำหลังกะนั่งคอยแลจ้อง ยาใบตองพันแล้วก็เอาไฟมาจุดตอนโลตะพ่อลูกน้อยมาคอย ให้เสื่อนใจนั่นดอกนา แม่ยาย นอ